สวัสดีครับม่อนดอย Channel นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูลูกของแจ็คพอตร้อยล้านกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ ตอนนี้คือตัวนี้นะครับ ลูกของแจ็คพอตร้อยล้าน แล้วก็ตัวข้างหลังเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ มาดู เค เอฟ สามหนึ่ง ก่อนนะครับ นี่คือแม่ของเขานะครับ กับลูกจ่ายออกมาแบบนี้นะ ดูแตกต่างมากครับ สีมาเต็มนี่ครับ แม่ของเขาจ่ายลูกออกมาแบบนี้นะครับ ใบหูติดโบ๊ทครับ จ่ายลูกมาเข้าสู่ เก้า เดือนนะครับ สำหรับ เค เอฟ สามหนึ่ง ดูสีครับ ชัดเจนมากเลยนะครับ ดูระยะใกล้หน้าคมตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับ ดูสีแม่เขากับสีลูกแตกต่างกันมากครับ ลูกนี้จะได้พ่อมาเต็มนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ เค เอฟ สามหนึ่ง สำหรับตัวแรกนะครับ ตัวนี้อันนี้เขาก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ให้ดูมุมกว้างอีกทีนะครับ อ่า ลักษณะยืนแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเพศเมียสีเข้มมากครับ เกษตรกรท่านไหนนะครับ สนใจน้ำเชื้อ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ ดูการจ่ายลูกครับ เป็นอีกพ่อพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำครับ จ่ายลูกออกมาดีนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ คือลูกของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับ อายุราวๆเก้าเดือนเหมือนกันนะครับ นี่คือเพศผู้ แม่ของเขาคือตัวนี้นะครับ นี่คือนี่คือแม่ของเขา แม่ของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับ แม่แบบนี้นะครับ จ่ายลูกออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับสำหรับเกษตรกรท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหาพ่อพันธุ์นะครับ ผมแนะนำครับ แจ็คพอตร้อยล้านกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ จ่ายลูกออกมาดีนะครับ นี่ก็คือลูกของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับ นี่ดูบั้นท้ายนะครับ นี่ครับสีของแม่กับสีของลูกแตกต่างกันมากครับ นี่ครับความสูงของลูกของแจ็คพอตร้อยล้านนะครับ อายุวัยเก้าเดือนนะครับ จะเท่าแม่แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับตัวนี้ครับ ดูความแตกต่างครับ จ่ายลูกออกมาดีนะครับ พ่อพันธุ์ เค เอฟ สามหนึ่ง แล้วก็พ่อพันธุ์แจ็คพอตร้อยล้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง กับแจ็คพอตร้อยล้านนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องม่อนดอย Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ